ลิขิต ปาฏิหาริย์ เราทำสิ่งที่ไม่ธรรมดาได้ยังไง แต่งโดย ดอกเตอร์โจ ดิสเพนซา แปลโดย ดอกเตอร์อังคณา มาศรังสรรค์ และโค้ชจิ๊บ อาติกาหนุนภักดี การสร้างเงื่อนไขให้ร่างกายเข้าสู่จิตใหม่ ในบทนี้เราจะลงรายละเอียดเรื่องของเทคนิคการหายใจที่เราใช้ก่อนเริ่มทำสมาธิ ผมจะอธิบายอย่างละเอียดในที่นี้ เพราะการทำความเข้าใจว่าการหายใจทำงานยังไง สำคัญต่อความสามารถในการเปลี่ยนพลังงานและปลดปล่อยร่างกายจากอดีต คุณจะได้เห็นว่าการหายใจที่ถูกต้องเป็นหนึ่งในกุญแจสำคัญของการเข้าสู่พลังเหนือธรรมชาติ เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดจากเทคนิคนี้ ความเข้าใจต่ออะไรก็ตามที่คุณกำลังจะทำและเหตุผลของการทำเช่นนี้จะเป็นพื้นฐานสำหรับการสร้างประสบการณ์ และทำให้วิธีการนั้นง่ายขึ้นสำหรับคุณ รวมถึงทำให้เทคนิคนี้มีประสิทธิภาพมากขึ้น เมื่อคุณเข้าใจว่าการหายใจแบบนี้ทำงานยังไงในเชิงกายภาพ คุณจะสามารถมอบความหมายให้กับการทำสิ่งนี้ กำหนดเจตจำนงมาสนับสนุนมันมากขึ้น ทำอย่างถูกต้องและรับประโยชน์ทั้งหมดจากวิธีหายใจแบบนี้เพื่อดึงจิตออกจากร่างกาย จากนั้นวางการเงื่อนไขร่างกายให้เข้ากับจิตใหม่ ก่อนที่จะเริ่ม ผมอยากทบทวนเกี่ยวกับวงจรความคิดความรู้สึกที่เราพูดถึงในบทที่สอง เพราะแนวคิดดังกล่าวสำคัญต่อการทำสมาธิในบทนี้ จำได้ไหมว่าความคิดเป็นเหตุให้เกิดปฏิกิริยาตอบโต้ทางชีวเคมีในสมอง ซึ่งส่งสัญญาณทางเคมี และสัญญาณทางเคมีเหล่านั้นทำให้ร่างกายรู้สึกตามที่คุณเพิ่งคิดไปแล้ว ความรู้สึกเหล่านั้นก็จะกระตุ้นให้คุณสร้างความคิดที่ทำให้คุณรู้สึกแบบเดียวกันกับที่เพิ่งคิดไป ดังนั้น ความคิดขับเคลื่อนความรู้สึกของคุณ และความรู้สึกก็ขับเคลื่อนความคิดของคุณ ในที่สุดวงจรนี้ก็จะถูกฝังไว้ในสมอง ซึ่งวางเงื่อนไขให้ร่างกายของคุณติดอยู่กับอดีต และเนื่องจากอารมณ์เป็นบันทึกประสบการณ์ในอดีต หากคุณไม่สามารถคิดเรื่องอื่นนอกจากสิ่งที่รู้สึกได้ วงจรความคิดความรู้สึกจะถ่วงรั้งคุณไว้กับอดีต และสร้างสภาวะดำรงอยู่แบบเดิมขึ้นมา นี่คือการที่ร่างกายกลายเป็นจิต ไม่นานความคิดจะขับเคลื่อนคุณ และความรู้สึกจะเป็นนายคุณ ดังนั้น เมื่อร่างกายของคุณกลายเป็นจิตของอารมณ์นั้น ร่างกายของคุณติดอยู่กับอดีตอย่างแท้จริง และเนื่องด้วย ร่างกายคือจิตไร้สำนึก มันจึงเป็นความจริงที่ว่ามันไม่รู้ความแตกต่าง ระหว่างประสบการณ์ที่สร้างอารมณ์กับอารมณ์ที่สร้างจากความคิดของคุณ เมื่อคุณติดอยู่ในวงจรความคิดความรู้สึกนี้ ร่างกายเชื่อว่ามันใช้ชีวิตอยู่ในประสบการณ์เดิมจากอดีตตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ต่อวัน เจ็ด วันต่อสัปดาห์ และ สามร้อยหกสิบห้า วันต่อปี ร่างกายเชื่อว่ามันอยู่ในประสบการณ์เดิมในอดีต เพราะร่างกายแล้ว อารมณ์คือประสบการณ์จริง หากคุณมีประสบการณ์ที่ยากลำบาก สองถึงสาม เรื่องในชีวิต ซึ่งประทับตราคุณด้วยอารมณ์ใด อารมณ์หนึ่ง และคุณไม่เคยเอาชนะความกลัว ความขมขื่น ความขัดข้องใจ และความขุ่นเคือง ที่เกิดจากประสบการณ์เหล่านั้นเลย ดังนั้น ทุกครั้งที่คุณประสบเหตุการณ์คล้ายกับที่เคยเกิดขึ้นในอดีต ประสบการณ์นั้นจะกระตุ้นคุณ และทำให้คุณรู้สึกถึงอารมณ์เดิม ที่เคยเกิดขึ้นกับคุณในเหตุการณ์ครั้งแรก และเมื่อคุณรู้สึกถึงอารมณ์เดิมที่เคยเกิดขึ้น ครั้งแรกเมื่อ สามสิบ ปีก่อน เป็นไปได้ว่าคุณจะทำเหมือนที่เคยทำในครั้งนั้น เพราะอารมณ์เหล่านั้นขับเคลื่อนทั้งความคิดและพฤติกรรมจากจิตสำนึกและจิตไร้สำนึกของคุณ ตอนนี้อารมณ์เหล่านั้นกลายเป็นความคุ้นชิน จนคุณเชื่อว่าคุณเป็นคนแบบนั้น หากคุณอายุราว สามสิบ กว่าๆ แต่ยังคงคิด ทำ และรู้สึกแบบเดิมโดยไม่เปลี่ยนแปลงตัวเองเลย ความคิดส่วนใหญ่ที่คุณคิดว่าตัวเองเป็นคนแบบนั้น ได้กลายเป็นชุดความคิดอัตโนมัติ สร้างปฏิกิริยาทางอารมณ์ สะท้อนกลับ เกิดนิสัยและพฤติกรรมแบบไร้สำนึก มีความเชื่อ และความรับรู้ในระดับจิตใต้สำนึก เกิดเป็นทัศนคติที่คุ้นชินแบบเดิม จนเป็นกิจวัตร ในความเป็นจริง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของความเป็นตัวเราในวัยผู้ใหญ่ ถูกบ่มเพาะซ้ำๆ จนร่างกายถูกตั้งโปรแกรมให้เกิดเป็นจิตใจ และร่างกายทำทุกอย่างโดยปราศจากสติการรับรู้ นั่นหมายถึงประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ ของความเป็นตัวเราเท่านั้นที่มีสติรับรู้ ส่วนที่เหลืออีก เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ คือโปรแกรมกายเป็นจิตที่อยู่นอกเหนือการรับรู้ของเรา ดังนั้นเพื่อการสร้างบางสิ่งที่แตกต่างอย่างมีความหมายในชีวิตของเรา เราต้องหาหนทางที่จะดึงจิตออกจากร่างกาย และเปลี่ยนแปลงสภาวะดำรงอยู่ของเรา ซึ่งการทำสมาธิที่ผมจะสอนคุณท้ายบทถูกออกแบบมาเพื่อการนี้ ต่อมาเรามารู้จักเรื่องของพลังงานที่ถูกกักเก็บในร่างกายว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไง ตอนนี้เรามาดูว่าวงจรความคิดความรู้สึกทำงานสัมพันธ์กับจักระต่างๆในร่างกายยังไง โดยเฉพาะสามจักระแรก ซึ่งเป็นศูนย์พลังงานของการเอาตัวรอดที่สร้างปัญหามากที่สุด ด้วยเหตุว่าความคิดและความรู้สึกของคนในส่วนใหญ่กระตุ้นจักระเหล่านี้ จากบทที่แล้ว แต่ละจักระก็จะมีพลังงาน ข้อมูล ต่อม ฮอร์โมน เคมี และวงจรประสาทของมันเอง และมีสมองเล็กๆ หรือว่าจิตของมันเอง หรือพูดได้ว่า แต่ละจักระเนี่ยมีจิตของมันเอง สมองเล็กๆเหล่านี้ถูกโปรแกรมไว้ในร่างกาย เพื่อปฏิบัติการในระดับจิตใต้สำนึก ผ่านระบบประสาทอัตโนมัติ แต่ละจักระจึงมีพลังงานแล้วก็ระดับจิตรู้ตัวที่เกี่ยวเนื่องกันในตัวเอง และสัมพันธ์กับอารมณ์เฉพาะที่เกี่ยวเนื่องกับจักระนั้น ลองนึกถึงเวลาที่คุณคิดถึงความคิดหนึ่ง เช่น หัวหน้าไม่ยุติธรรม ดังภาพที่ เดี๋ยวครูค่อยโชว์ให้ทุกคนดูนะคะ ที่แสดงให้เห็นว่าความคิดดังกล่าวเปิดข่ายประสาทในสมองของคุณยังไง แล้วคุณก็จะรู้ว่าฉันได้เงินเดือนไม่คุ้มเหนื่อย และเปิดเครือข่ายประสาทอีกครึ่งเครือข่าย ครั้นแล้วคุณก็คิดว่าฉันทำงานหนักมากเกินไป ตอนนี้จิตคุณเต็มไปด้วยความคิด เพราะจิตคือสมองที่กำลังทำงาน ถ้าคุณเอาแต่คิดถึงเรื่องทำนองเดียวกันมากขึ้นเรื่อยๆ และกระตุ้นเครือข่ายประสาทให้ส่งสัญญาณพร้อมกันมากพอ ในลำดับ รูปแบบ และการรวมกันที่เฉพาะเจาะจง คุณสร้างจิตขึ้นมาระดับหนึ่ง ซึ่งสร้างตัวอย่างหรือว่าภาพภายในขึ้นในสมองส่วนหน้า ตรงบริเวณสมองส่วนหน้านี้คือจุดที่ทำให้ความคิดภายในสมจริงยิ่งกว่าสิ่งแวดล้อมภายนอก ในกรณีนี้ คุณเห็นตัวเองเป็นคนที่เต็มไปด้วยความรู้สึกโกรธ ถ้าคุณยอมรับ เชื่อและยอมจำนนต่อความคิดนั้น หลักการนั้นก็คือ ภาพนั้นโดยขาดการคิดวิเคราะห์ สารสื่อประสาทหรือว่าตัวส่งสารทางเคมีที่ส่งข้อมูลไปมา ระหว่างเซลล์ประสาทในสมอง เพื่อสร้างจิตระดับหนึ่ง เริ่มกระตุ้นสร้างนิวโรเพปไทด์หรือว่าเป็นตัวส่งข้อมูลทางเคมี สร้างโดยระบบประสาทอัตโนมัติในสมองส่วนลิมบิก ให้คิดว่านิวโรเปปไทด์เป็นโมเลกุลของอารมณ์ นิวโรเพปไทด์เหล่านั้นส่งสัญญาณไปยังศูนย์ฮอร์โมน ในกรณีนี้จึงเป็นการเปิดต่อมอะดรีนอลในจักระที่สาม เมื่อต่อมอะดรีนอลปล่อยฮอร์โมนของมัน คุณจะเริ่มรู้สึกโกรธ คุณส่งสัญญาณพลังงานเฉพาะผ่านจักระที่สาม ซึ่งบรรจุข้อมูลว่า บอกเหตุผลอีกสักข้อให้ฉันรู้อย่างที่เป็นอยู่ บอกเหตุผลอีกสักข้อที่ทำให้ฉันโกรธ เมื่อจักระถูกกระตุ้น มันจึงสร้างความถี่เฉพาะที่บรรจุข้อความนั้น สมองซึ่งเฝ้าดูสภาวะทางเคมีของคุณ และวินาทีที่คุณรู้สึกโกรธ มันจะสร้างความคิดต่อเนื่องแบบเดียวกับที่คุณรู้สึก หัวหน้าเฮงซวย ฉันควรลาออกจากงาน ขับรถห่วยแตก เพื่อนร่วมงานขโมยขโมยไอเดียฉัน ฉันทำถูก ส่วนคนอื่นๆทำผิด มันยิงสัญญาณและเชื่อมต่อวงจรแบบเดิมซ้ำแล้วซ้ำเล่า และคุณเปิดวงจรเหล่านั้นมากขึ้น มันจะยิ่งผลิตจิตระดับนั้นต่อไปเรื่อยๆ ตอกย้ำความเป็นตัวคุณ ด้วยภาพแบบเดิมจากสมองส่วนหน้า จากนั้นสมองส่วนลิมบิกจะสร้างนิวโรเปปไทด์แบบเดิมเพิ่มขึ้น ซึ่งส่งสัญญาณจากถึงฮอร์โมนตัวเดิมจากจักระที่สาม และคุณโกรธและหงุดหงิดมากขึ้น ซึ่งจะส่งผลให้คุณกลับไปเป็นแบบเดิมอีก วงจรนี้ดำเนินต่อไปนับสิบปี ไม่ว่าคุณจะคิดว่ามันสมเหตุสมผลหรือไม่ก็ตาม วงจรเหล่านั้นเชื่อมต่อสมองให้เป็นรูปแบบถาวร ในกรณีนี้คือรูปแบบความโกรธ และวางเงื่อนไขให้ร่างกายรู้สึกถึงอารมณ์ในอดีตซ้ำๆ ร่างกายกลายเป็นจิตความโกรธ ดังนั้นความโกรธจึงไม่อยู่ในจิตที่อยู่ในสมอง ห้าเปอร์เซ็นต์ ของความคิดที่มีสติรู้ตัว แต่กลายเป็นอารมณ์ความโกรธที่ถูกเก็บเป็นพลังงานในกายจิต ซึ่งก็คือ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของจิตในระดับจิตใต้สำนึก เพราะมันเป็นจิตใต้สำนึก คุณจึงไม่ตระหนักว่ากำลังทำเช่นนี้อยู่ แต่มันเป็นสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นจริงๆ ดังนั้นอารมณ์ทั้งหมดนั้นซึ่งเดิมถูกสร้างจากความคิด เพราะทุกความคิดมีพลังงานที่เกี่ยวเนื่องกัน จึงกลายเป็นพลังงานที่กักเก็บในร่างกาย ติดอยู่ในจักระที่สาม